สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีตัวใบชาแดงอินโดสูตรสองนะครับของมณีคอฟฟี่นะครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำการทำเมนู ชาแดงนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นชาแดงอินโดเนาะในการ create เมนูนะครับที่ นอกเหนือจากเมนูชานมเย็นชามะนาวหรืออะไรที่ใช้ชาแดงปกตินะครับเพราะว่าชาแดงเนี่ยสามารถที่จะทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับผมวันนี้ผมจะเอาชาแดงนะฮะ มาทำเมนูที่มีส่วนผสมของ อ่ะนมหมีครับผม นมหมีครับผมแล้วก็ ไซรัปคาราเมลนะฮะแล้วก็ ซอสคาราเมลยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะฮะผมจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะสำหรับช่วง ต้อนรับปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเดือนมกรานี้นะฮะเพื่อนๆคนไหนที่สั่งซื้อสินค้าจากทางร้านมณีคอฟฟี่นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะทุกออเดอร์นะครับทุกการสั่งซื้อไม่มีขั้นต่ำนะครับผมฟรีค่าจัดส่งทุกกรณีนะครับผม ถ้าเกิดใครที่สนใจก็ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อสอบถามไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับผม โอเควันนี้เราจะทำเป็นเมนูชาแดงแต่ว่าจะไม่ธรรมดานะฮะ วันนี้ผมจะเอา วิธีการทำคาราเมลมัคคิอาโต้นะครับผม เราเอามาประยุกต์ใช้กับตัวชาแดงนะครับผม แล้วก็นมสดที่เราเคยใช้ในเมนูมัคคิอาโต้ก็จะเปลี่ยนเป็นนมหมีนะฮะ โอเคไม่ยากครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคลำดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะไป วันนี้จะ แกะถุงเลยนะสำหรับชาแดงอินโดของมณีคอฟฟี่นะฮะ ใน ที่ซองด้านบนก็จะมีวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุด้วยนะครับ นี่นะฮะ ใครที่สอบถามมาว่ามีอายุได้นานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้คือก็จะมี วันเดือนปีผลิตแล้วก็หมดอายุไว้ด้วยนะครับผม โอเควันนี้เราจะใช้ตัวเครื่องสกัดน้ำกาแฟในการสกัดน้ำชาเหมือนเดิมนะครับ ก็ เนื้อ ตัวชาแดงอินโดจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะถ้าเทียบกับตัวชาไทย นะฮะ มันจะมีความละเอียดมากกว่านะฮะแล้วก็จะมีสีแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำชาที่มากกว่านะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผมจะได้ใช้ตัวด้ามชงแบบ single shot ตัวนี้นะครับ ในการสกัดน้ำชาจากเครื่องชงกาแฟนะครับผม น้ำชาที่เราใช้จะไม่เยอะนะฮะ ปึ๊บ ผมจะใช้น้ำชาแค่ประมาณ สี่สิบ หรือว่า หกสิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้แค่ สี่สิบ พอ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ พรมน้ำชา เดี๋ยวเราจะพรมน้ำร้อนลงไปที่ใบชาสักนิดนึงก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการให้ตัว น้ำร้อนเนี่ยทำปฏิกิริยากับตัวใบชาด้านใน แล้วก็เวลากดครั้งต่อไปเนี่ยน้ำชาที่ออกมาเนี่ยจะได้มีความเข้มข้นและมีสีสันมากขึ้นนะครับผม ปุ๊บ ฝั่งละ ยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเทลงในแก้วนี้นะฮะ เพื่อความสะดวกในการเทหรือท็อปปิ้งนะครับ เทไว้ในแก้วนี้ก่อน ปุ๊บมา นี่เราได้น้ำชาที่สกัดเข้มข้นออกมาแล้วนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปเตรียมแก้วเสิร์ฟกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ บีบซอสคาราเมลไว้ที่ก้นแก้วนะฮะ ไม่ต้องเอาขึ้นมาสูงมากนะครับ ไว้ประมาณก้นแก้วก่อนนะครับ ประมาณครึ่งล่างของแก้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ใช้ตัวไซรัปคาราเมลประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะ เป็นไซรัปคาราเมลยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อ่า ถ้าชอบหวานน้อยก็ลดหลั่นลงมาก็ได้นะครับผม อันนี้ผมใช้ ยี่สิบ มิลลิลิตร ครับ เทลงไปรองไว้ที่ก้นแก้วนะฮะ ปึ๊บ โอเค ต่อไปผมจะเติมน้ำแข็งลงไปหน่อยนึงครับผม เติมน้ำแข็งลงไปสักนิดนึงนะครับ แล้วตามด้วยนมหมีฮะ นมตราหมีนี้ใส่ทั้งกระป๋องเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ครับ เทนมตราหมีลงไปครับ เมนูง่ายๆนะครับผม เติมน้ำแข็งไปอีกนิดนึงครับ เมนูนี้เราจะตั้งชื่อว่า หมีแดงมัคคิอาโต้นะครับ หมีแดงก็คือนมหมีแล้วก็ชาแดงนะครับ ทำทำวิธีการทำก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับมัคคิอาโต้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเท น้ำชาแดงอินโดนะครับ เราท็อปปิ้งลงไปด้านบน ทำลงไปด้านบนนะฮะ จะไม่แยกชั้นหรือแยกชั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะ ทำให้ตัวน้ำชาแดงเนี่ยมันไหลลงไปเป็นลาวาลงไปด้านล่างให้มันดูแบบ เป็นเส้นๆลงไปนะครับด้วยวิธีการก็คือเอา ซอสคาราเมลนะฮะ top ลงไปด้านบนนะครับ เพื่อให้ตัวคาราเมลเนี่ยพาน้ำชาเราไหลเยิ้มลงไปนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ มากน้อยแล้วแต่ความชอบนะครับเพราะคาราเมลมีรสหวานนะครับผม เดี๋ยวใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะหวานมากกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูสีน้ำชาด้านบนนะครับ สีชาที่เราท็อปปิ้งลงไปนะฮะ สีชาแดงอินโดของมณีคอฟฟี่นี้สีจะเข้มข้นมากนะฮะ แล้วมันจะค่อยๆไหลลงไปเป็นลาวาประมาณนี้ หมีแดงมัคคิอาโต้ครับผม ปิดฝานะฮะเป็นฝายกดื่ม ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมีแดงมัคคิอาโต้เมนูง่ายๆเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเมนูหมีแดงมัคคิอาโต้นะครับวันนี้เป็นเมนูประยุกต์นะครับที่ผมเอาวิธีการทำคล้ายๆกับตัวคาราเมลมัคคิอาโต้มา ทำใน เมนูชาแดงนะครับผมโดยใช้ใบชาแดงจากทางมณีคอฟฟี่นะครับแล้วก็ ส่วนผสมก็จะมีนมหมีนะฮะเป็นหลักแล้วก็คาราเมลนะครับผม สำหรับช่วงนี้นะฮะตั้งแต่วันนี้นะฮะถึงสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ทางร้านมณีคอฟฟี่นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ สั่งสินค้าจากทางมณีคอฟฟี่นะครับฟรีค่าจัดส่งทุกกรณีนะครับทุกออเดอร์เลยนะครับไม่มีขั้นต่ำครับผม